ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์พุฒิพงศ์ภูมิสุวรรณแพทย์ไทยคนแรกโชว์ผลงานฉีดฟิลเลอร์ Butterfly Lift ตีพิมพ์ใน Textbook ตำราแพทย์นานาชาติ Springer ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เรียกได้ว่าสร้างความภูมิใจให้กับวงการแพทย์ไทย เพื่อให้แพทย์ทั่วโลกได้ศึกษาพัฒนาความรู้ การดูแลใบหน้าแบบไม่ต้องผ่าตัดศัลยกรรม พร้อมส่งต่อให้กับวงการแพทย์ไทยและนานาชาติอีกด้วยครับ
สำหรับแพทย์ใน section ที่เป็นเอกชนโดยเฉพาะแพทย์ด้านความงามนะครับ การที่เราได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ จากผลงานการค้นคว้าวิจัย แล้วได้รับการยอมรับจนกระทั่งได้ตีพิมพ์อยู่ในตำราแพทย์นะครับ ซึ่งเป็นตำราแพทย์ภาษาอังกฤษที่มีการเผยแพร่ทั่วโลก อันนี้ผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดค้นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ชื่อว่านวัตกรรมการฉีดฟิลเลอร์ Butterfly Lift นะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยก็ได้รับการสอนให้กับทั้งคุณหมอในประเทศและก็ต่างประเทศไปไม่ต่ำกว่า 500-600 ท่านแล้ว ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้เป็นจะบอกว่าเป็นตำราแพทย์ที่ส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์ที่เรียนจบแพทย์แล้ว และต้องการมาศึกษาต่อในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของความงามศึกษาหาความรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับ
ค่ำคืนนี้ผมและทีมรายการข่าวค่ำคืนลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ